ตั๋ว business class เกือบแสน โรงแรมเกือบแสนนะฮะ สุดท้ายวีซ่าไม่ผ่านนี้ขนลุกมากเลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วกับ Drive ในช่อง Handy Drive นะครับ ได้เพิ่งได้วีซ่าครับเพื่อนๆ นี่ สดๆร้อนๆเลยเพิ่งตีกลับมานะครับจากสถานทูตนะครับ ก็คือดีใจมากใช้เวลาทั้งหมดในการทำวีซ่าทั้งหมดด้วยกัน หก วันเองนะครับ ตั้งแต่วันยื่นจนถึงวันนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับว่าการทำวีซ่าต้องเตรียม ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ได้เคยทำวีซ่าไปเที่ยวที่อิตาลีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับว่าทำวีซ่าไปอิตาลีทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe มาเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับผมสำหรับวีซ่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับ ก่อนอื่นกระบวนการก็คือเราต้องไปกรอก application application form ก่อนก็คือฟอร์มสำหรับสมัครเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง เข้าไปใน Google ก่อนนะครับ search คำว่า France Visa นะครับ ต้องไป สมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ แล้วก็ไปกรอกนะครับประวัติต่างๆนานาของเราว่าเราจะชื่ออะไรอะไรยังไง จะเดินทางวันไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะได้ใบสมัครมานะฮะแล้วก็ปริ้นใบสมัครออกมา ตรงท้ายของใบสมัครนะครับ มันจะมีตัวเลข number อยู่นะครับ เราเอาตัวเลข number ตัวนี้นะครับของใบสมัครไปกรอกอีกทีของเว็บ ที แอล เอส Contact นะครับ ที แอล เอส Contact เนี่ยก็คือเป็นบริษัทเป็นหน่วยงานที่รับทำวีซ่านะครับ ให้เราเราไม่ต้องเดินทางไปสถานทูตเนาะก็คือเป็นหน่วยงานตัวการทำวีซ่าให้กับคนทำกับสถานทูตฝรั่งเศสนะครับ เราเอาตัวเลขที่ได้เมื่อสักครู่จาก Front Visa Application นะครับ ตัวเลขนี้นะครับ ไปกรอกใน ที แอล เอส Contact นะครับ แล้วก็ไปเลือกวันนัดมานะครับว่าเราจะไปทำนัดขอนัดทำวีซ่าวันไหนนะครับ การทำวีซ่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราจะไม่สามารถ walk in ไปได้นะครับ ย้ำเลยว่าห้าม walk in ไม่รับ walk in เลยนะครับ คือเราต้องนัดก่อน เขาก็จะมี slot timing ว่าเราจะไปวันไหนอะไรยังไงนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายของกระบวนการทำวีซ่าของบริษัท ที แอล เอส นะครับสำหรับใครที่ยังงงเกี่ยวกับเอกสารว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หรือเอกสารไม่ครบนะครับ ที่นู่นเขาก็จะมี lounge นะครับ lounge สำหรับ ช่วยแนะนำเอกสาร มีเจ้าที่มาช่วยแนะนำเอกสารในการตระเตรียมต่างๆนะครับ ประมาณนี้เนาะหรือว่าใครลืมถ่ายรูปคือไปถ่ายรูปที่นั่นได้นะครับ หลังจากที่เรากรอกใบสมัครใน France Visa เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำนัดที่ ที แอล เอส Contact เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูว่าเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งนั่นก็คือวีซ่าเองนะครับเอ้ยหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งนั่นคือพาสปอร์ตเองนะครับพาสปอร์ตเนี่ยจะต้องมีอายุนะครับก่อนวัน expire date เนี่ยหกเดือนด้วยกัน แล้วก็มีหน้าว่าง สอง หน้านะครับ ไว้สำหรับติดตัววีซ่าที่ได้มานะครับ แล้วก็ตอนที่ไปยื่นเนี่ยต้องอย่าลืมถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปหน้าสุดนะครับใบหน้าสุดของ พาสปอร์ตด้วยนะครับสองใบถ่ายด้วย สอง ใบนะครับสำหรับใครที่เคยได้วีซ่ามาก่อนของไม่ว่าจะเป็นวีซ่าอเมริกาหรือว่าเชงเก้นต่างๆนานานะครับถ้าอยู่ในสมุดเล่มนี้ ถ้าอยู่ในพาสปอร์ตเล่มนี้แล้วไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายหน้าวีซ่าที่เคยได้ไปยื่นนะครับไม่ต้องเลยคือเขาก็จะเปิดดูจากตรงนี้แหละนะครับแต่สำหรับใครที่เคยได้วีซ่าเชงเก้นหรือวีซ่าประเทศต่างๆ ในพาสปอร์ตเล่มเก่าที่เคย expire ไปแล้ว ให้ถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายรูปไอตัวนี้นะครับหน้าวีซ่าของเล่มเก่าไว้ด้วย แล้วก็ไปยื่นแนบกันนะครับผมต่อมาเป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายไซส์นี้ได้จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือรูปถ่ายนี้คือไปถ่ายจากร้านใกล้ๆใกล้ๆบ้านเราก็ได้ครับ ภาพหลัง background เขาเขา limit มันจะให้เป็นสีขาวถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ขนาดไซส์ก็ประมาณนี้เลยได้ถ่ายใกล้ๆบ้านสะดวกกว่านะครับ ไม่ต้องไปถ่ายที่นู่น ที่นู่นก็เหมือนจะมีรับถ่ายด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเสียค่า extra charge ในการถ่ายรูปอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็น motivation letter นะครับ ก็เป็นจดหมายเหมือนแนะนำตัวนะครับว่าเราเป็นใครชื่ออะไรทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ เรามีแผนที่จะไปเที่ยวประเทศของคุณไปทำอะไรบ้างนะบางคนก็จะบอกว่าฉันเนี่ยต้องการไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นี่นะ อยากไปทานอาหารฝรั่งเศส อยากไปช้อปปิ้งอะไรเป็นนี้เป็นต้นก็คือเป็นเป็นการแนะนำตัวเองนะครับให้ให้ทางสถานทูตเขาได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็สามารถเขียนได้นะครับว่าทั้งทริปเนี่ยเราใช้จ่าย เงินประมาณเท่าไหร่ ใช้เงินจากณส่วนไหน credit card หรือว่าเงินสดอะไรก็คือเขียนบรรยายไปได้นะครับผมต่อมาเป็น flight booking นะครับผมของนายก็คือไปของ ที จี นะครับ Business Class ก็คือจองแบบไปกลับนะครับไปกลับอืมก็จ่ายจริงอ่ะได้เคยเห็นมีคนรีวิวว่า จองตั๋วแบบไม่จ่ายตังค์อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำยังไงนะครับ จองตั๋วไม่จ่ายตังค์แต่เคยเห็นในในเพจเพจหนึ่งเขาบอกว่าโดนวีซ่า reject เนื่องจากจองตั๋วแบบไม่จ่ายตังค์ตั๋วปลอมอ่ะเออแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะแต่ของไหนก็คือทุกครั้งที่ไปเที่ยวต่างประเทศก็คือจ่ายจริงอ่ะเข้าใจไหมเออก็จ่ายจริง อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็ปริ้นใบ จองของแต่ละสายการบินมานะครับต่อมาเป็น hotel booking นะครับของได้รอบนี้ทริปนี้ได้ไปทั้งหมดด้วยกัน สิบเอ็ด วัน สิบ คืนนะครับทั้งทริปนี้ได้อยู่ในปารีสอย่างเดียวเลย ไม่ได้ออกไปนอกเมืองไม่ได้ออกไปเมืองอื่นเลย ก็คืออยากใช้ชีวิตแบบปารีสเต็มๆไกลสุดน่าจะเป็น ดิสนีย์แลนด์ปารีสนะครับ hotel booking ของเรารอบนี้ได้นอน สาม ที่ด้วยกันนะครับ นอนที่ Pullman Juliet Eiffel Tower แล้วก็ Kimpton Saint Honoré แล้วก็ Hotel Splendid ตรงใกล้ๆกับ ประตูชัยเออเดี๋ยวใครสนใจไปดูได้นะครับ ได้จะทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ hotel review นะครับ ก็ไปติดตามก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับ Paris Edition นะครับ การจองของไดเนี่ยก็คือจองทาง Agoda นะครับ เพื่อนๆสามารถจองในเว็บอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Agoda booking dot com อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ booking dot com เหมือนเราสามารถใส่ชื่อได้หรือเวลาปริ้นออกมาเนี่ยมันจะมีชื่อของเราของ guest ต่างๆที่ที่ที่จะจองนะครับแต่ของ Agoda เนี่ยมันมีติดปัญหานิดนึงคือตอนจองเนี่ยก็คือให้เลขาของเพื่อนจองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นชื่อที่ขึ้นมันจะเป็นชื่อแต่เพื่อนอย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆเป็นชื่อเพื่อนขึ้นอย่างเดียวของการจอง แต่ไม่มีชื่อเราอ่ะเออก็เลยต้องโทรไปที่ Agoda ก็ Agoda เขาบอกว่าตอนที่จองคุณต้องใส่เป็นตรงคอมเมนต์ไปด้วยว่าสำหรับ guest extra guest guest เนี่ยมี เป็นใครนะครับข้อที่ Agoda น่ารักมากเขาช่วยใส่ชื่อแก้ใส่ชื่อใดให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง Booking เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตอนที่เราไปยื่นเนี่ยก็ปริ้นออกมาเนาะสามโรงแรมแล้วก็ label ด้วย label สีไปเลยว่าชื่อฉันอยู่ตรงนี้นะเออง่ายต่อการดูนะครับผม hotel booking ก็จะประมาณนี้ แต่ว่า hotel booking เนี่ยสามารถจองแบบยังไม่จ่ายตังค์ก็ได้ก็คือเนาะจองไปก่อน แล้วค่อยไปจ่ายตังค์วันแบบใกล้ๆ อันนี้ก็ทำได้นะ hotel booking ทำได้แต่ flight booking นี่ไม่แน่ใจเอออย่างที่บอกไปนะครับ ต่อมาเป็น itinerary นะครับผมก็คือการเขียนรีวิวไม่ใช่สิ มันคือการเขียน planning ของการท่องเที่ยวของเราว่าวันนี้ day หนึ่งนะครับ เช้าเก้าโมงเราไปไหนบ้าง ช่วงเที่ยงไปไหนบ้าง ไปกินข้าวที่ไหน อะไรยังไง เดินทางยังไง เป็นเป็นการเขียนเหมือนเหมือน planning ของเราว่าเราจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบ้าง ซึ่ง itinerary นี่คือเป็นสิ่งที่ได้ชอบเขียนมากนะฮะ ได้ไปเที่ยวที่ไหนได้ก็ชอบเขียนก็คือวางแผนได้เป็นนักวางแผนในการท่องเที่ยว แล้วก็เขียนออกมายื่นวีซ่าแล้วก็สามารถเอามาใช้จริงได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเขียนยังไงนะครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออก ยังไม่ได้ศึกษาว่าจะไปเที่ยวฝรั่งเศสต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็สามารถดูได้ใน Google นะครับ มันมีแบบ itinerary แบบสำหรับปารีสนะครับแบบคร่าวๆนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนอะไรบ้างนะครับ ก็ ก็ copy เข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็มายื่นก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นหนังสือรับรองการทำงานนะครับก็ของใดก็คือรับรองการทำงานจากที่ทำงานเนาะก็ไปขอมา ตัวหนังสือรับรองการทำงานเนี่ยต้องมีอายุนะครับตอนที่ยื่นเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ดูดีๆสำหรับหนังสือรับรองการทำงานที่ได้ได้มาจาก จากโรงพยาบาลที่ได้ทำอยู่นะครับ ก็เขาบอกว่ามีอายุ หกสิบ วันเนาะแต่ว่าตอนยื่นเนี่ยเขาขอในในระยะ สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ ก็คือดูให้ดีนะครับ ในหนังสือรับรองการทำงานเขาก็จะบอกว่า เราชื่ออะไรเนาะทำงานอะไร แล้วก็เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ ก็จะเดินทางวันไหน แล้วก็จะกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลอีกทีเมื่อไหร่เงี้ยเป็นการรับรองว่าเออเราไปนะเราก็กลับเราจะกลับมาเราไม่ได้แบบหนีไปเลยเออประมาณนี้ต่อมาเป็น insurance นะครับ insurance ก็คือแบบง่ายมากนะครับเข้าไปใน Google เลยก็คือพิมพ์คำว่าประกันการเดินทางนะครับเขาก็จะให้เรากรอกว่าเราจะไปเที่ยวประเทศไหนนะครับ แล้วก็กรอกว่าเราจะเดินทางกี่วันอะไรยังไง แล้วเขาก็จะคำนวณเบี้ยอัตรา ค่าประกันอะไรมาต่างๆนานานะครับ แล้วก็จ่ายเงินให้เรียบร้อย แล้วก็แล้วก็ปริ้นใบตัว insurance มาเนาะใบเขาเรียกนะกรมธรรม์นะครับเออแล้วก็ไปยื่นพร้อมกันเออประมาณนี้ง่ายมากครับ มีทั้ง เอ ไอ เอส Allianz นะครับ ต่างๆนานานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่ายังไง เขาก็จะมีโปรแบบ A B C D เออ โปรแพงแบบสุดคุ้มครองได้เยอะมาก ตายมาจะได้เงินประมาณนี้เออมีค่าส่งศพกลับมา มีค่าประกันกระปุกกระเป๋า แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วแต่เราจะเลือก ต่อมาเป็น statement นะครับจากธนาคารนะครับ ย้ำว่าจากธนาคารต้องมีตัวปั๊มรับรองจากธนาคารนะครับ ตอนนี้คือเราสามารถขอ statement ทางออนไลน์ได้ใช่ไหมเออส่งเมลมา แต่ตัวนั้นมันจะไม่มีตัวตาปั๊มไงเพื่อนๆ เออเขาการทำวีซ่าจะต้องขอเป็น statement จากธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวปั๊มจากธนาคารมาด้วยนะครับเขาขอแค่ สาม เดือนนะครับ แต่ได้ส่งไป หก เดือน รอบก่อนไปอิตาลีขอหกส่งหกเดือน รอบนี้ก็ส่งหกเดือนเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับเขาบอกพี่เขาบอกว่าแค่สามเดือนเพียงพอสำหรับสถานที่ในการยื่นวีซ่านั่นก็คือ ที แอล เอส Contact เขาตั้งอยู่ที่สาทร City Tower ป่ะสาทร City Tower ชั้น สิบสองอ่ะก็ลงที่สถาใครที่จะไป บี ที เอส ก็สามารถลงที่สถานีช่องนนทรีแล้วก็เดินดอกแดกไปแป๊บนึงก็ถึงแล้วนะครับ ขึ้นไปไปแลกบัตรข้างล่างที่ชั้น G แล้วก็ขึ้นไปชั้น สิบสอง นะครับ ขึ้นไปก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีครับ เขาจะมีไลน์ของเขาเขาจะบอกเวลา timing เลยว่าตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะ รอบนี้ สิบเอ็ดโมงนะ แล้วก็ไปต่อแถว แล้วก็คือเขาก็คือจะเรียกไปสแกนกระเป๋านิดหน่อย แล้วก็เข้าไปพบพนักงานนะครับ ของไดคือไปช่วงกลางวันนี่คือแป๊บเดียวคนไม่เยอะมากเท่าไหร่ น้อยมาก คนไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปยื่นเขาก็เช็คเอกสารให้เรา มีสอบถามนิดหน่อย เพื่อความ make sure ว่าเออจะเดินทางอะไรกี่วันกี่วันกี่วันเนาะ ที่ ที แอล เอส Contact เนี่ยจะเป็น one stop service ก็คือเราไปยื่นเอกสารใช่ไหมแล้วก็จ่ายตังค์สำหรับการทำวีซ่า ค่า ของบริษัท ที แอล เอส ที่ที่ได้บอกไปก็คือตั้งแต่เรา ขอ slot timing booking ในการทำทำวีซ่าเนี่ย ก็เสียไปแล้ว เก้าร้อย ใช่ไหมตั้งแต่เรากรอกในคอมใช่ไหมครับ ตอนที่เรามาติดต่อที่ ที แอล เอส Contact เนี่ยเราก็จะเสียอีกประมาณ สามพัน กว่าบาท ค่าทำวีซ่า อันนี้เป็นค่าที่สถานทูตนะ เออเราต้องจ่ายอีกประมาณ สามพัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นก็ total ทั้งหมดก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ หลังจากที่เราจ่ายตังค์อะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเรียกเราไปถ่ายรูป สิ่งหนึ่งที่ตลกมากตอนที่เขาเรียกเราไปถ่ายรูปก็ที่ไปเก็บ biometric data collection เนี่ย ตอนแรกเราก็งงว่า เอ๊ะทำไมต้องถ่ายรูปมาอีกรอบใช่ไหมเออแค่เก็บลายนิ้วมือแล้วก็ถ่ายรูป เราก็ถามว่ารูปที่จะติดวีซ่าเนี่ยมันเป็นรูป จากไหนครับ จากที่ถ่ายใหม่หรือว่าเป็นรูปตอนที่เรายื่น เพราะว่าวีซ่าที่เรายื่นฝรั่ง เพราะว่าวีซ่าที่เรายื่นอิตาลีรอบก่อนเนี่ยมันเป็นรูปที่เราถ่ายมาเรียบร้อยแล้วจากแบบข้างนอกแล้วติดคือภาพเราสวยมากใช่ไหมแต่เขาบอกไม่ ที่ ที แอล เอส Contact ของฝรั่งเศสเนี่ยวีซ่าที่จะติดเนี่ยรูปที่จะติดเนี่ยเป็นรูปที่ถ่ายใหม่ครับ <laughs> คือวันนั้นคือแบบโทรมมากหน้าตาคือโทรมมากตอนที่ไปยื่นเอกสารนะแล้วใส่เสื้อแบบธรรมดามากเออประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่ไปยื่นวีซ่านะครับรูปการแต่งตัวให้ดูดีนะฮะถ้าใครอยากมีรูปสวยๆติดในหน้าวีซ่านะครับก็แต่งตัวดีๆแต่งหน้าสวยๆไปหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากเลยเขาถ่ายแบบหลายช็อตมากให้เราเลือกว่าเราจะเลือกรูปไหนนะครับส่วนสำหรับเวลาในการยื่นวีซ่าทั้งหมดนะตั้งแต่ยื่นจนถึงวันนี้นะครับได้ใช้เวลาทั้งหมดประมาณหกวันกว่าๆนะครับก็คือได้ยื่นวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ไม่สี่ได้ยื่นวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่ง สอง สามวันที่สี่วันนี้วันที่สี่นะฮะวันที่สี่คือหกวันนะครับก็คือเอกสารกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงที่เราแล้วนะครับตอนเช้าเขาเขาจะมีอีเมลมาก่อนบอกว่าเอกสารเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะส่งตีกลับขึ้นมาตอนเย็นคือได้ได้แล้วครับเพื่อนๆก็คือแบบเออดีใจมากใช้เวลาแค่หกวันเองนะครับก็ได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครที่จะทำวีซ่าไปเที่ยวนะครับทำเองได้ครับไม่มีปัญหาไม่ต้องไปจ้างเอเจนซี่อะไรนะครับหรือถ้าใครมีปัญหามีคำถามอะไรก็สามารถ ไลน์ ไม่ใช่สิ <laughs> Inbox ไม่ใช่สิ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนะครับข้างล่างเดี๋ยวเราจะช่วยตอบให้นะครับว่าสำหรับเตรียมเอกสารต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe มาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับสำหรับทริป Paris นะครับรอบนี้ได้จะมี Paris Edition แบบหลายคลิปมากไม่ว่าจะเป็นรีวิวสำหรับ Business Class นั่งจากกรุงเทพไปที่ปารีสนะครับจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็โรงแรมอีกสามโรงแรมเดี๋ยวจะทำแยกแล้วก็ไหนจะคลิปท่องเที่ยวอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ